ครับ ก็เป็นเครื่อง mig นะฮะ เครื่อง mig รุ่นนี้จะเก่าหน่อยนะครับ โมโน โมโน mig หนึ่งหกห้านะครับ เข้า มันนี้เข้ามาจากลูกค้านะครับ เบื้องต้นก็จะ ทำการเปิดเครื่องเปิดฝานะครับ เปิดฝาเครื่องเพื่อเป่าฝุ่นออกก่อนนะครับ เบื้องต้นระดับต้นเลยนะครับ แล้วค่อยมาไล่หาจุด อาการมา test อาการว่าเครื่องแต่ละตัวนี่อาการเสียยังไงบ้าง เราเพื่อเราจะได้ซ่อมถูกจุดมันนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับมีมี step step ปรับไฟอยู่สี่ step นะครับ คือเราตรวจเช็คแล้วคือ step ที่หนึ่งกับ step ที่สองเนี่ย ไฟไม่ออกนะครับ ไฟไม่ออก แล้วเราจะมาทำการ ตรวจเช็คอีกเบื้องต้นว่า เบื้องต้นเนี่ยคิดว่าหน้า selector น่าจะเสียแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวลอง test อีกทีนะครับ ใช้มิเตอร์นะครับดิจิตอลวัด step selector นะครับทีละ step เนี่ยนะครับ หนึ่งสองสามสี่ไปเรื่อยๆนะครับ ว่าแต่ละ step นี้มีไฟมีโวลต์ออกมาหรือเปล่า นะครับเขาเรียกไฟ โอ ซี วี นะครับ ไฟ โอ ซี วี ไฟ โอ ซี วี นี่จะทำหน้าที่นะครับมันคล้ายๆกับตัวสตาร์ทนะฮะทุกเครื่องต้องมีต้องมีไฟ โอ ซี วี ถ้าไม่มีไฟเครื่องก็จะไม่สามารถทำการ เชื่อมได้นะครับ ถ้าไม่มีไฟ โอ ซี วี ตัวนี้ออกมา ทุกเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TIG mig plasma นะครับ ตอนนี้ก็ได้ใช้มิเตอร์ดิจิตอลนะครับ เพื่อใช้วัด โอ ซี วี แต่ละ step นะครับ จากการที่วัดแล้วนะครับ ก็จะพบว่า step ที่หนึ่งกับ step ที่สองไม่มีไฟ โอ ซี วี ออกมาเลยนะครับ ตอนนี้นะครับที่เชื่อมได้นี่ก็คือไฟ โอ ซี วี ที่ออกมาจาก step ที่ สาม และ สี่ นะครับ อ่านะครับ ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่า selector ตัวนี้นะครับ เสียนะครับ ตอนนี้วิธีการถอดถอดเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ เพื่อจะ test ระบบอื่นนะครับ ว่าเครื่องตัวนี้มีระบบไหนบ้างที่เสียอีกต่อไปนะครับ Selector ตัวนี้นะครับเสียนะครับ ว่าเราวัด step ที่หนึ่งกับที่สองวัดแล้ว มันไม่เชื่อมถึงกัน ตอนที่วัดไม่มีใครถือกล้องให้นะครับ ก็เลยไม่ทำให้ดูได้ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนตัวใหม่ test ดู โอเค นี่ครับทำการใส่เข้าไปใหม่แล้วนะครับ เรา test เลยนะครับ ตอนนี้มาดู ซี วี step ที่หนึ่งก่อน นะ กดดิไม่กดหรือว่าดู เอาลวดออก กดลวดยัง เอาลวดออก กดลวดยัง อ่า อันนี้ step ที่อะไร step ที่หนึ่งนะ อันนี้ step ที่สองอ่ะ สามสิบแปด step ที่สาม สามสิบเก้า step ที่สี่ สี่สิบห้าจะไล่ step กันอย่างนี้นะครับ ต้อง ลากเลย
มา สี่สองสามเนี่ย มาผิด
อ่ะ ตัวนี้เสียนะครับถอดออกแล้ว ครับผมตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ก็ไล่เช็คทีละ step เลยนะครับ ตอนนี้ ตั้งแต่ step ที่หนึ่ง แล้วก็สองแล้วก็มาสามแล้วก็มาสี่นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ว่าไฟเราจะออกนิ่งไหม เชื่อมได้ไหมนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีอะไรมาอัปเดตใหม่ๆแล้วผมจะลงคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากติดกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ